สวัสดีคุณครูรายวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรามากับหัวข้อพัฒนาการด้านเศรษฐกิจสมัยอยุธยา
เอ๊ะ ระบบเศรษฐกิจการค้าในสมัยอยุธยามีรูปแบบอย่างไรบ้างนะ
ในสมัยอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจของบริเวณตอนกลางของอาณาจักร ซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งเหมาะแก่การทำนาทำไร่ และการที่กรุงศรีอยุธยาอยู่ใกล้อ่าวไทย ซึ่งอยู่ติดทะเล จึงสามารถติดต่อค้าขายกับพ่อค้าต่างชาติได้อย่างสะดวก
ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจในสมัยอยุธยา กรุงศรีอยุธยาและหัวเมืองต่างๆ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ จึงเหมาะแก่การเพาะปลูก เช่น การปลูกข้าว กรุงศรีอยุธยาอยู่ใกล้กับอ่าวไทย ทำให้สามารถติดต่อค้าขายกับพ่อค้าชาวต่างชาติได้อย่างสะดวก
ลักษณะทางเศรษฐกิจสมัยอยุธยามีสองลักษณะ คือ เกษตรกรรม กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่บนบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ จึงมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การประกอบอาชีพเกษตรกรรม และผลผลิตที่สำคัญคือ ข้าว ซึ่งผลผลิตที่ได้เป็นที่ต้องการอย่างมากของพ่อค้าต่างชาติที่มาติดต่อค้าขาย การค้ากับต่างประเทศ ก่อนหน้าที่จะมีการติดต่อกับชาวตะวันตก เป็นการค้าโดยใช้เรือสำเภา ซึ่งดำเนินการโดยพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์ขุนนาง และพ่อค้าจีนที่มีส่วนร่วมและเกี่ยวข้องกับการค้าสำคัญโดยเฉพาะ ซึ่งนับว่ามีความเจริญรุ่งเรืองพอสมควร
การเก็บภาษีอากร สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงอธิบายถึงลักษณะการเก็บภาษีอากรของคนไทยสมัยโบราณ และตามความในหนังสือลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เขาบันทึกเอาไว้พอสรุปได้ถึงการแสวงหารายได้ของแผ่นดินในสมัยอยุธยาดังนี้
1. จังกอบ รายได้ด่านขนอน ทางบกและทางน้ำ เก็บชักส่วนสินค้าหรือเก็บเงินตามขนาดของยานพาหนะ เช่น เรือเก็บ1ใน10ส่วน หรือเรียกว่า10หยิบหนึ่ง 2. อากร เก็บจากการประกอบอาชีพ เช่น การทำนา ทำไร่ อนุญาตให้เก็บของป่า จับปลาในน้ำ การกลั่นสุรา 3. ส่วย รายได้ที่รัฐได้รับจากคนบางกลุ่ม ส่งมาให้ท้องพระคลัง แทนการสละแรงงานให้กับหลวง ซึ่งเกณฑ์มาใช้แรงงานทุกปี เช่น ส่วยดีบุก 4. ฤาชา รายได้จากค่าทำเนียบ เรียกเก็บจากคนที่มาติดต่อราชการ
จบกันไปแล้วกับหัวข้อพัฒนาการด้านเศรษฐกิจสมัยอยุธยา หลังจากได้เรียนรู้แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ